รถตู้จากกรุงเทพวิ่งฝ่าฝุ่นแดงเข้าเขตต่างจังหวัด เสียงล้อกระแทกถนนลูกรังดังตลอดทาง ภายในรถอึดอัดและเงียบ นาทีนั่งอยู่ริมหน้าต่าง กระเป๋าเดินทางใบเดียววางข้างตัว เสื้อเชิ้ตยับยับกับแว่นตาที่เคยดูดี ตอนนี้ดูไม่เข้ากับบรรยากาศรอบข้างเลย เขามองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นต้นตาลสูงสูง ทุ่งนาเขียวๆ และบ้านไม้เก่าๆข้างทาง สีหน้าของเขาไม่ได้ตื่นเต้น มีแต่ความเบื่อหน่ายและฝืนใจ ก่อนหน้านี้เขาทำงานในบริษัทใหญ่ ใส่สูทเดินห้างกินกาแฟแพงๆทุกวัน ชีวิตดูดีในสายตาเพื่อน แต่วันหนึ่งทุกอย่างพัง บริษัทประกาศลดคน นาทีโดนให้ออกแบบไม่ทันตั้งตัว เงินเก็บมีไม่มาก ค่าเช่าห้องยังค้างสองเดือน เขาลองหางานใหม่แต่ไม่มีใครรับ ไม่มีทางเลือกอื่น ต้องกลับบ้านนอกที่เขาไม่คิดจะกลับอีกเลย หมู่บ้านเล็กๆชื่อบ้านทุ่งก้านเหลือง เขาเคยอยู่ที่นี่ตอนเด็กๆ ก่อนจะย้ายเข้าเมือง ญาติฝั่งแม่ยังอยู่ที่นี่ และแม่คำ หญิงชราใจดีที่เคยเลี้ยงเขามาตั้งแต่เล็ก รถตู้จอดที่หน้าศาลาวัด ไม่มีใครมารับ ไม่มีใครจำเขาได้ เขาต้องลากกระเป๋าเดินเองบนถนนดินแดง เหงื่อเริ่มซึมทั้งๆที่แดดไม่แรง กลิ่นดินแห้งๆกับเสียงจิ้งหรีดดังไม่หยุด เขารู้สึกเหมือนเดินอยู่ในที่ที่ไม่ใช่ของตัวเอง ระหว่างทางเขามองเห็นชาวบ้านกำลังทำนา เสื้อแขนยาวหมวกปีกกว้าง คนแบกกระสอบข้าวเดินเรียงแถว เสียงหัวเราะจากแปลงนาแว่วมาเบาๆ แต่สำหรับเขามันช่างดูวุ่นวายเปรอะเปื้อนและน่ารำคาญ เขาส่ายหน้าเบาๆ ใจคิดว่าคงอยู่ได้ไม่นาน อีกไม่นานคงมีคนเรียกไปทำงานเมือง แค่รอเวลาเท่านั้น แต่เขายังไม่รู้เลยว่า ชีวิตในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้กำลังจะสอนอะไรบางอย่างที่เขาไม่เคยได้เรียนจากเมืองกรุง รุ่งเช้าในหมู่บ้านทุ่งก้านเหลือง เสียงไก่ขันดังจากหลายหลังคาเรือน กลิ่นควันไฟจากฟืนลอยมาอ่อนๆ อากาศสดชื่นเย็นนิดๆแบบที่เมืองกรุงไม่มี นาทีตื่นขึ้นมาช้าๆ นอนอยู่ในห้องไม้เก่าๆที่ฝุ่นเกาะตามมุม ที่นอนแข็งเสียงจิ้งจกดังเป็นระยะ เขาไม่คุ้นชินเลย แค่จะอาบน้ำยังต้องเดินออกไปหลังบ้าน โอ่งน้ำดินเผาเย็นเฉียบ กะละมังอลูมิเนียมบุบบูบี้ ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นไม่มีฝักบัว เขายืนเท้าเปล่าบนพื้นดินหงุดหงิดตั้งแต่ยังไม่ทันสาย แม่คำตื่นแต่เช้ากำลังหุงข้าวด้วยเตาถ่าน มือไม้คล่องแคล่วเหมือนไม่เหนื่อย เธอเอ่ยชวนให้กินข้าวด้วยกัน แต่ทีกลับทำหน้าเบื่อเบื่อ นั่งกระดอกอยู่ในเงาบ้าน มองดูข้าวสวยกับไข่ต้มเหมือนไม่ใช่อาหาร หลังจากกินข้าวเสร็จแม่คำชวนให้เขาเดินออกไปดูนา เธอบอกว่าอยากให้เขารู้ว่าแต่ละเมล็ดข้าวมันมีค่าขนาดไหน นาทีเดินตามอย่างเสียไม่ได้ ทุ่งนาเบื้องหน้าเขียวสุดสายตา คนในหมู่บ้านหลายคนกำลังหว่านเมล็ด บ้างแบกปุ๋ยบ้างไถนา เหงื่อไหลเต็มตัวแต่แววตายังมีรอยยิ้ม แต่สำหรับนาที สิ่งที่เขาเห็นคือความลำบาก เปรอะเปื้อน ไม่มีความเจริญ ไม่มีเทคโนโลยี ไม่มีอะไรที่เขาเคยชิน เขายืนพิงต้นไม้มองทุกอย่างด้วยสายตาเหยียดเหยียด คิดในใจว่าชีวิตแบบนี้ไม่น่าเลือก ทำไมถึงยังทนอยู่แบบนี้ได้ บ่ายวันนั้นเขากลับมานั่งใต้ถุนบ้าน เล่นโทรศัพท์ที่แทบไม่มีสัญญาณ หงุดหงิดง่ายเหนื่อยใจไว น้ำดื่มในเหยือกดินไม่เย็น ข้าวในถ้วยแข็งไปหน่อย แมลงวันก็บินรอบตัวไม่หยุด เขารู้สึกว่าตัวเองเหมือนอยู่ผิดที่ผิดทาง และลึกๆในใจเขายังเชื่อว่า คนที่อยู่ที่นี่มันแค่ไม่มีทางเลือก แต่ทียังไม่รู้เลยว่า คนที่ไม่มีทางเลือกอาจจะเป็นเขาเองต่างหาก ฟ้าเริ่มครึ้มตั้งแต่สาย ลมแรงแปลกๆพัดเข้าหมู่บ้าน กลิ่นฝนจางๆลอยมากับลม ทุ่งนาข้างบ้านไหวตามแรงลมเบาๆ นาทีนั่งอยู่ใต้ถุนบ้าน มือถือล้วงกระเป๋ากางเกง ท่าทางเบื่อโลกเหมือนเดิม เขานั่งถอนหายใจหลายครั้ง มองไปรอบๆเหมือนไม่มีอะไรทำ แม่คำเดินเข้าบ้านพร้อมตะกร้าใบเล็ก มีผักสดจากสวนข้างบ้าน ข้าวสารในถังยังพอมี ไข่ไก่จากเล้าเพียงไม่กี่ฟอง เธอเข้าครัวเล็กๆที่อยู่ข้างเรือน จุดเตาถ่านใช้พัดลมไม้พัดไฟจนติด กลิ่นข้าวหอมๆลอยมาตามลม กลิ่นผัดผักกลิ่นไข่ดาวกลิ่นน้ำปลาพริกแค่พอปะแล่ม โต๊ะไม้เตี้ยถูกปูเสื่อรอไว้ จานข้าวหุงร้อนๆถูกตักวางลงตรงกลาง ข้าวเม็ดสวยไข่ดาวเหลืองนวลผัดผักยังมีหยดน้ำเกาะขอบจาน แม่คำยื่นจานข้าวให้เขาเงียบๆไม่พูดอะไร แค่ยิ้มบางๆแล้วนั่งลงข้างๆ ลมยังพัดอยู่เหมือนเดิม แต่ใจของนาทีเริ่มไม่เหมือนเดิม เขาหยิบช้อนขึ้นมาช้าๆ กินคำแรกแบบไม่ตั้งใจ แต่ข้าวที่เคี้ยวในปากมันนุ่มมีกลิ่นหอมเหมือนเคยกินที่ไหนสักแห่งตอนยังเด็ก เสียงพัดลมไม้ยังดังแผ่วๆ เสียงจิ้งหรีดบ่ายดังไม่หยุด นาทีเงยหน้าขึ้นมองแม่คำ เห็นเธอใช้มือหยาบๆตักข้าวเข้าปากเงียบๆ ไม่มีเครื่องปรุงไม่มีของแพง แต่กินด้วยความพอใจเหมือนเป็นอาหารมื้อหรู เขาก้มหน้าลงอีกครั้งกินข้าวเงียบๆจนหมดจานไม่พูดไม่บ่นไม่มีคำชม แต่ในใจกลับรู้สึกอิ่มแบบที่ไม่ได้รู้สึกมานาน เขาไม่รู้ว่าข้าวจานนี้มันอาจเปลี่ยนความคิดบางอย่างในหัวเขาโดยที่เขาเองก็ยังไม่รู้ตัว แดดบ่ายส่องลอดไม้ไผ่ข้างบ้านเสียงจักจั่นดังไม่หยุด ลมร้อนพัดแห้งๆเหมือนเตาอบนาทีนั่งอยู่ในเงาใต้ถุนบ้านเสื้อยืดเปียกเหงื่อมือกอดอกมองไปรอบๆอย่างหมดแรง เสียงรองเท้าย่ำดินดังมาแต่ไกลฝุ่นลอยตามจังหวะฝีเท้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินตรงเข้าบ้านผิวคล้ำแดดใส่หมวกปีกกว้างเสื้อแขนยาวปลอกแขนมอมแมม เธอชื่อแววหลานสาวแม่คำอายุไม่มากแต่สายตาเฉียบคมเธอวางกระสอบข้าวลงข้างเรือน หอบแรงแต่ไม่ยอมให้ใครช่วย แม่คำยิ้มทักหลานสาวเบาๆแล้วชี้ให้นาทีช่วยยกของ นาทีลุกแบบเสียไม่ได้เดินเข้าไปแบบงงๆพอเข้าใกล้เธอมองเขาแวบเดียวแล้วหันไปจัดของเอง แววไม่พูดมากทำงานเร็วไม่อายไม่เหนื่อยไม่สนว่าใครจะมองยังไง แม้กระทั่งนาทีที่แต่งตัวสะอาดสะอาดยืนมองอยู่ห่างๆ เขาแอบเหลือบมองเธออยู่หลายครั้งสังเกตว่ามือเธอด้านแผ่นหลังเปียกเหงื่อ แต่ทุกอย่างที่เธอทำมันมีจังหวะมีความตั้งใจ เธอเดินไปล้างมือล้างเท้าหลังบ้านกลับมานั่งกินข้าวแบบเรียบๆไม่เรียกร้องไม่บ่นมือถือช้อนอย่างสงบแต่แววตายังเข้มเหมือนเดิม นาทีรู้สึกอึดอัดแบบแปลกๆเหมือนถูกจับตามองทั้งที่เธอไม่พูดอะไรเลย แค่มองครั้งเดียวแต่ทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเล็กลงกว่าเดิม คืนนั้นเขานอนไม่หลับภาพแววยืนกลางทุ่งกับกระสอบข้าวยังวนอยู่ในหัว เขาเริ่มรู้สึกแปลกๆกับผู้หญิงคนนี้ ผู้หญิงที่เขาไม่เข้าใจเลยแม้แต่นิด เช้าวันใหม่แดดยังอ่อนหมอกจางๆคลุมทุ่งเขียวเต็มสายตาชาวบ้านเริ่มลงนาแต่เช้าบางคนแบกจอบ บางคนเข็นรถเข็นข้าวกล้า ใต้ถุนบ้านแม่คำเริ่มมีเสียงคุยกันแววเอาข้าวกล้าขึ้นจากตะกร้าเตรียมปลูกชุดใหม่ที่ท้องนาใกล้บ้านเสื้อแขนยาวหมวกปีกกว้างผ้าขาวม้าคาดเอวพร้อมทุกอย่าง นาทียืนอยู่ไม่ไกลเขาก็ดอกมองดูแววทำทุกอย่างคล่องแคล่ว แววไม่หันมามองเขาเลยมือจุ่มข้าวกล้าลงถังน้ำลำเลียงใส่รถเข็นเตรียมพร้อมลงนา นาทีถอนหายใจเบาๆแล้วพูดขึ้นมาเหมือนบ่นกับตัวเอง เขามองไปที่นาแล้วหัวเราะในคอ สำหรับเขามันดูเหมือนแค่การโยนต้นข้าวลงโคลน ง่ายๆไม่ซับซ้อน แววหยุดมือชั่วครู่ เหลือบตามองนาทีแวบเดียว แล้วหันกลับไปทำงานเหมือนเดิม ไม่มีคำพูดไม่มีแววโกรธ แค่เงียบ แต่นิ่งลึก ไม่กี่นาทีต่อมา นาทีถูกแม่คำวางถุงเสื้อผ้าไว้ให้ เสื้อแขนยาวสีซีดกับหมวกกันแดดใบเก่า ไม่มีคำบอกไม่มีคำชวน แต่ทุกอย่างชัดเจนพอว่าจะหนีไม่ได้ นาทีต่อมานาทีอยู่กลางทุ่งนา เท้าเปล่าเหยียบโคลนครั้งแรกในชีวิต น้ำโคลนเย็นๆซึมเข้าร่องนิ้ว ลมแรงแต่เหงื่อเริ่มไหลตั้งแต่ยังไม่ก้มตัว แววเดินลุยนาไปก่อนหน้า มือหว่านข้าวกล้าแบบแม่นยำ นาทีพยายามทำตาม แต่ลื่นตั้งแต่ก้าวแรก ขาแทบติดโคลนจนล้มทั้งตัว เขาลุกขึ้นเปื้อนโคลนทั้งตัว มือสั่นหัวร้อน แต่แววยังไม่พูดอะไร เธอแค่หว่านข้าวต่อไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เวลาผ่านไปไม่ถึงชั่วโมง เสื้อเปียกโคลนเต็มตัว แขนขาไม่ราวกับใช้แรงทั้งชีวิตในวันเดียว มือพองหัวใจห่อเหี่ยว เหงื่อไหลปนโคลนไหลเข้าตา เขาหยุดนิ่งกลางทุ่งนา มองเงาตัวเองสะท้อนในน้ำขุ่น จู่ๆก็รู้สึกเหมือนคนที่ไม่รู้อะไรเลยในชีวิต แดดเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงจักจั่นร้องถี่ เหงื่อผสมโคลนไหลทั่วร่างนาที เสื้อเปียกแนบตัว ดินเหนียวติดตั้งแต่เข่าจนถึงหน้าอก เท้าเขาย่ำในน้ำขุ่นๆไม่มั่นคง แต่ละก้าวคือความทรมาน ขาเริ่มหมดแรง มือพองจากการกำข้าวกล้า ไหล่ชาเพราะก้มตัวนานเกินไป แววยังอยู่ไม่ไกล ร่างเล็กของเธอลุยน้ำอย่างมั่นคง ข้าวกล้าถูกปักเรียงสวยในแปลง เธอไม่หันมามอง แต่รู้ว่าทีกำลังจะหมดแรง นาทีหยุดยืนกลางนา หายใจแรงหน้าแดง มือสั่นเท้าเริ่มจมหายไปในโคลนลึก เขาพยายามยกเท้าขึ้นแต่โคลนดูดไว้แน่น ลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน เขาเสียหลักล้มลงทั้งตัว ร่างทิ้งตัวลงโคลนดังตุบ หน้าเปื้อนดินมือจิกน้ำ ไม่มีแรงจะลุก เขานั่งนิ่งในน้ำโคลน เสียงรอบตัวเงียบลง โลกทั้งใบเหมือนหยุดหมุน หัวใจหนักเหมือนโดนถ่วง ความอายความเหนื่อยและความแค้นปะปนกันในอก นาทีไม่พูดอะไร น้ำตาเริ่มไหล ไม่รู้จากความเจ็บหรือเพราะยอมรับไม่ได้ว่าตัวเองแพ้ น้ำตาผสมโคลนหยดลงเงาตัวเองที่สะท้อนในน้ำขุ่น สักพักแววเดินมาใกล้ ยื่นมือให้เขาเงียบๆ ไม่มีคำพูดไม่มีแววเย้ยหยัน มีแค่มือเปื้อนโคลนที่ยื่นมาช้าๆ นาทีมองมือนั้น แล้วค่อยๆเอื้อมไปจับ โคลนเปื้อนทั้งคู่ แต่เขาเริ่มลุกขึ้นได้อีกครั้ง ตอนนั้นเอง เขารู้ว่าแค่ยืนอยู่ตรงนี้ยังยากกว่าที่เคยคิดไว้มากนัก ฟ้าเริ่มครึ้มเมื่อตกบ่าย กลิ่นฝนลอยมาแตะจมูก นาทีนั่งนิ่งอยู่ใต้ถุนบ้าน เสื้อเปื้อนโคลนยังไม่ได้เปลี่ยน มือเต็มไปด้วยรอยถลอก เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากครัว แม่คำถือถาดไม้เดินมาเงียบๆ ข้าวร้อนๆกับแกงจืดวางตรงหน้าเขา ไข่เจียวชิ้นเล็กๆวางข้างถ้วย นาทีไม่ได้พูดอะไร แค่ก้มหน้า มือสั่นนิดๆเมื่อจับช้อน แม่คำนั่งลงข้างๆเงียบๆ สายตาไม่ตำหนิไม่ซักถาม ลมเย็นพัดลอดใต้ถุน กระดิ่งลมดังเบาๆเหมือนบทเพลงจากอดีต แม่คำค่อยๆตักข้าวใส่ปากเงียบๆ แล้วหันไปมองทุ่งนาที่เปียกฝนอยู่ไกลๆ เธอเริ่มเล่าช้าๆด้วยเสียงแผ่วเบา เล่าถึงพ่อของนาทีเมื่อยังหนุ่ม ผู้ชายที่เคยล้มกลางทุ่งเหมือนกัน ผู้ชายที่เคยดูถูกดินเลนก่อนจะเรียนรู้ว่ามือเปื้อนโคลนนั้นมีค่ามากกว่าใบปริญญา แม่คำบอกว่าข้าวที่นาทีเคยกินตอนเด็ก ข้าวที่เขาเคี้ยวจนหลับในอ้อมกอดแม่ ทุกเม็ด พ่อของเขาแบกมาเองด้วยแรงจากหลังค่อมๆ นาทีหยุดมือ ช้อนค้างอยู่กลางอากาศ หัวใจเต้นช้าแต่หนักขึ้นทุกวินาที คำพูดของแม่คำไม่ได้บาด แต่มันซึมลึกเหมือนน้ำฝนที่ไหลซึมพื้นดิน เขานั่งเงียบก้มหน้าลงกับถ้วยข้าว คำพูดเรียบๆเหมือนกระจกใสสะท้อนตัวตนที่เขาเคยพยายามปกปิด ไม่ใช่ด้วยความอาย แต่ด้วยความหลงผิด คืนนั้นฝนตกเบาๆตลอดคืน นาทีนอนมองเพดานไม้ ใจไม่หนักเหมือนก่อน แต่ก็ไม่เบา เขาแค่เริ่มรู้ว่า บางอย่างที่เคยมองข้ามมันใหญ่กว่าเขามากนัก รุ่งเช้าในหมู่บ้านเงียบสงบ ฟ้าหลังฝนสดใส กลิ่นดินเปียกยังลอยฟุ้งในอากาศ แดดอ่อนๆส่องลอดผ่านใบตาล ทุ่งนาชุ่มน้ำมองไปไกลสุดตา นาทีตื่นตั้งแต่ฟ้ายังไม่สว่าง เขาสวมเสื้อแขนยาวเก่าๆที่แม่คำพับไว้ให้ หมวกปีกกว้างของแววแขวนอยู่ริมฝา เขาหยิบมันขึ้นมาใส่แบบไม่ลังเล วันนี้เขาไม่ได้ยืนมอง ไม่ได้บ่นไม่ได้ยืนกอดอก แต่เดินเท้าเปล่าลงนาไปพร้อมกับคนอื่น มือจับเชือกปักแปลง ค่อยๆเรียนรู้ว่าต้องปักกล้ายังไงให้ตรง แววมองอยู่เงียบๆ เธอไม่ชมไม่พูด แต่ยิ้มมุมปากนิดเดียว รอยยิ้มที่ไม่เคยเห็นมาก่อน แววตาเธอไม่แข็งอีกต่อไป แต่ก็ยังคมและมั่นคงเหมือนเดิม นาทีเหงื่อออกตั้งแต่สายหลังเปียกมือเปื้อนโคลนแต่เขาไม่บ่นเหมือนวันแรกไม่มองนาฬิกาไม่ห่วงมือถือ แค่ก้มหน้าทำงานจับต้นกล้าทีละต้นใส่ใจในทุกแถว ช่วงบ่ายเขาช่วยย้ายกระสอบปุ๋ยรดน้ำผักข้างรั้วเก็บฝักลูกรถเข็นไม้ไปวัดแม่คำมองลูกชายของใครบางคนที่เคยหลงทางเริ่มกลับมาอยู่กับดินอีกครั้ง ตอนเย็นเขากินข้าวกับแววใต้ถุนบ้านมีเพียงปลาทูตัวเล็กน้ำพริกและผักต้ม แต่เขากินจนหมดจานไม่เหลือแม้แต่เม็ดข้าวรสชาติมื้อนี้ไม่เหมือนเดิมไม่ใช่เพราะอร่อยขึ้นแต่เพราะใจเปลี่ยน คืนนั้นลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างไม้เขานั่งเขียนอะไรบางอย่างลงสมุดเก่าหน้ากระดาษเรียบๆมีรอยดินเปื้อนมุมขวา เขาเขียนว่าชีวิตที่เคยดูถูก อาจเป็นชีวิตที่ผมต้องการที่สุดก็ได้ ฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้ามืดลมแรงพัดเข้าหมู่บ้านตั้งแต่ไก่ยังไม่ขัน เสียงฟ้าร้องคำรามลั่นจากทิศตะวันตก กลิ่นฝนแรงเหมือนซัดเข้าหน้าตรงๆนาทีตื่นลุกขึ้นมานั่งข้างหน้าต่าง แสงฟ้าแลบสว่างวาบทำให้เห็นเงาต้นไม้โอนเอ็นอยู่ไกลๆเสียงฝนเริ่มตกเม็ดแรกก่อนจะเทลงมาไม่ขาดสาย ทั้งวันฝนไม่หยุดน้ำจากทุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆน้ำจากเขาไหลบ่าลงรวดเร็วคันนาพังทีละแปลงข้าวที่เพิ่งจะออกรวงเริ่มจมมิดทีละต้น แวววิ่งฝ่าฝนออกไปพร้อมชาวบ้านมือสั่นแต่ตาไม่หลบนาทีวิ่งตามไปทันทีไม่ทันแม้แต่จะเปลี่ยนเสื้อเขาแบกกระสอบย้ายต้นกล้ายืนกลางน้ำทั้งตัวเปียก แม่คำยืนหลบฝนอยู่ขอบคันนาดวงตาแดงแต่ใบหน้าเข้มแข็ง เธอมองรวงข้าวที่เลี้ยงมาเกือบปีค่อยๆล้มลงในน้ำที่ไม่มีใครห้ามได้ นาทีลุยน้ำจนเกือบล้มหลายครั้งข้าวในมือหลุดหายไปในกระแสน้ำเขาหยุดยืนอยู่กลางแปลงที่ไร้ต้นกล้ามองไปรอบตัวเห็นแต่ความว่างเปล่า น้ำยังคงไหลฟ้ายังร้องลมยังตีกิ่งไม้หักแต่ในใจนาทีเงียบกริบไม่มีคำบ่นไม่มีคำถามมีแค่ความรู้สึกเหมือนสูญเสียของสำคัญโดยที่ยังไม่ทันได้รักมันจนสุดหัวใจ แววเดินมาใกล้เสื้อเปียกแนบตัวเธอนั่งลงข้างๆโดยไม่พูดอะไร ทั้งคู่มองรวงข้าวที่จมในน้ำเงียบๆไม่มีแววโทษฟ้าไม่มีความโกรธฝน มีเพียงแค่ความเข้าใจว่าชีวิตบนดินมันไม่เคยง่ายเลย ฝนหยุดแล้ว ฟ้ากลับมาเปิด แต่น้ำในนาก็ยังไม่ลด ท้องทุ่งเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียงคนหว่านกล้าไม่มีเสียงควายไถดิน มีเพียงต้นข้าวที่นอนราบอย่างหมดแรง แววนั่งเงียบอยู่ที่ลานบ้าน กระสอบพันข้าวว่างเปล่าวางอยู่ข้างตัว แววตาเธอจมลึกไปไกล เหมือนกำลังคุยกับคำว่าหมดหวัง แม่คำไม่พูดอะไร เธอแค่เดินไปหยิบสมุดบัญชีเก่าๆมานั่งเปิดดู ยอดเงินไม่ถึงครึ่งของที่ต้องใช้ซื้อเมล็ดพันธุ์ใหม่ แต่เธอก็ยังเปิดหน้าถัดไปเงียบๆ นาทีนั่งอยู่ริมบันไดไม้ มือถือวางอยู่ข้างตัว ภาพหน้าจอคือแอปขายของมือสอง เขามองภาพรถยนต์คันเก่าของตัวเองที่จอดอยู่ใต้ต้นมะม่วง รถที่เขาขับจากกรุงเทพมาถึงที่นี่ในวันแรก เขาลุกขึ้นอย่างเงียบๆ เดินไปลูบฝากระโปรงรถเบาๆ ลมหายใจลึกและนิ่ง เขาเปิดประตูหยิบของออกจากรถทีละชิ้น เอกสารกระเป๋าเสื้อเชิ้ตเมืองกรุง และซองจดหมายบางฉบับที่เขาเก็บไว้ในคอนโซล วันรุ่งขึ้นรถคันนั้นถูกขับออกไปจากบ้าน ไม่มีเสียงเอ่ยลา ไม่มีใครถามเหตุผล มีแค่เสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆหายไปในเส้นทางลูกรัง ตอนบ่ายนาทีถือกระสอบพันข้าวใบใหม่เดินเข้าบ้าน เสื้อเปื้อนดินรอยยิ้มบางๆซ่อนอยู่ในหางตา มือเขาเหนื่อยแต่ใจเบา แววหันมามองโดยไม่พูดอะไร เธอเห็นกระสอบในมือเขา เห็นเงาแดดบนหลังของเขา เห็นทุกอย่างที่เขาเพิ่งยอมเสียไป เพื่อช่วยเธอและแม่คำเริ่มต้นใหม่ ไม่มีคำขอบคุณไม่มีรางวัล มีแค่เสียงลมพัดยอดข้าวในแปลงใหม่ที่กำลังจะเริ่มงอกขึ้นมาอีกครั้ง แดดเช้าอุ่นๆส่องผ่านยอดต้นไผ่ ลมเย็นพัดเอากลิ่นดินใหม่ๆลอยมาตามทาง เสียงคนพูดคุยกันเบาๆที่ตลาดเช้าหน้าวัด เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบแต่เต็มไปด้วยชีวิต นาทีเดินแบกกระสอบฟางคนเดียว เสื้อเปื้อนดินแต่ตัวยังยืดตรง มือหยาบขึ้นจากการไถนา แววตานิ่งและอ่อนลงกว่าก่อนหน้า คนในหมู่บ้านมองตามเขา ไม่มีเสียงซุบซิบเหมือนเมื่อก่อน ไม่มีรอยยิ้มเหยียด มีแค่สายตานิ่งๆกับการพยักหน้าเบาๆเมื่อเขาเดินผ่าน ป้าคำขายกล้วยทอดข้างตลาดยื่นห่อกล้วยมาให้เงียบๆ ไม่พูดขอบคุณไม่พูดอะไร แต่ทีรับไว้ด้วยสองมือ ยกไหว้อย่างถ่อมตัว เสียงพี่ออสตะโกนเรียกจากแปลงนา เขาโบกมือให้นาที ชวนไปช่วยวางท่อน้ำ นาทีไม่ตอบแต่เดินตรงไปหาโดยไม่ลังเล ช่วงบ่ายเขานั่งอยู่กลางวงชาวบ้าน ช่วยแก้สายปั๊มน้ำเก่า มือเลอะน้ำมันแต่ไม่รู้สึกรังเกียจ เด็กๆวิ่งเล่นรอบตัวเขาเหมือนเป็นลุงข้างบ้าน แววยืนมองจากไกลๆ เธอเห็นนาทีหัวเราะกับพี่ออส เห็นเขาช่วยคนยกกระสอบข้าว เห็นเขาไม่ได้หลบตาใครอีกต่อไป บ้านไม้ของแม่คำมีคนมาเยี่ยมมากขึ้น เพื่อนบ้านแวะเอาผักมาให้ เอาขนมมาแลก เหมือนบ้านหลังนั้นกลับมามีชีวิตอีกครั้ง คืนนั้นลมหนาวพัดแรง ดาวเต็มฟ้า นาทีนั่งอยู่หน้าบ้านคนเดียว ในมือถือน้ำเปล่าเย็นๆหนึ่งแก้ว เขามองฟ้าเงียบๆ ใจเขาไม่ได้อยากกลับกรุงเทพอีกเลย เขาไม่ใช่แค่คนกรุงที่หลงทาง เขากลายเป็นคนบ้านทุ่ง โดยไม่ต้องขออนุญาต เช้าตรู่ลมหนาวพัดแรงกว่าทุกวัน หมอกขาวคลุมท้องนาเหมือนผ้าห่ม เสียงไก่ขันดังแว่วจากท้ายหมู่บ้าน แสงแดดยังมาไม่ถึงระเบียงบ้านไม้ แม่คำก่อไฟตั้งแต่ฟ้ายังเทา กลิ่นข้าวหุงใหม่ลอยอุ่นออกจากครัว ไข่ดาวบนกระทะใบเล็กทอดช้าๆด้วยมือที่คุ้นเคย ผักลวกในจานเคียงยังคงเรียบง่ายเหมือนเดิม นาทีเดินลงจากเรือนช้าๆ เสื้อกันหนาวสีจางคลุมตัว ผมยุ่งหน่อยๆจากลมเช้า เขานั่งลงข้างเสื่อไม้ไผ่หน้าครัว เหมือนที่เคยนั่งวันแรกที่กลับมา แม่คำยื่นจานข้าวให้เหมือนเคย ข้าวหอมๆร้อนๆกับไข่ดาวใบเล็กๆ ไม่มีคำพูดไม่มีเสียงเรียก มีแค่มือหนึ่งยื่นจานให้อีกมือหนึ่ง นาทีรับจานไว้เบาๆ ก้มหน้าลงช้าๆ กลิ่นข้าวยังเหมือนเดิม รสชาติก็เหมือนเดิม ทุกอย่างรอบตัวไม่ได้เปลี่ยนไปเลย แต่ใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เขากินข้าวคำแรกช้าๆ เคี้ยวนุ่มๆด้วยความรู้สึกที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ข้าวที่เคยคิดว่าไร้รสชาติ วันนี้อร่อยกว่าอาหารทุกจานในชีวิต เสียงฝีเท้าเบาๆของแวดไกลเกล้ามา เธอวางตะกร้าผักลงข้างบ้าน หันมายิ้มให้บางๆแล้วเดินไปเงียบๆ นาทีเงยหน้าขึ้นมองทุ่งนา มองต้นข้าวชุดใหม่ที่เริ่มเขียวอ่อน ลมพัดเอาใบข้าวพลิ้วไหวเหมือนทักทาย เขาไม่ได้เป็นหัวหน้าบริษัท ไม่ได้ขับรถหรู ไม่มีบ้านเมืองกรุงอีกต่อไป แต่เช้านี้ เขาอิ่มกว่าทุกวันที่เคยมี จานข้าวที่กินวันนี้คือจานเดียวกับวันแรก แต่หัวใจที่ถืออยู่ เป็นหัวใจอีกดวงหนึ่ง